คือหลายๆคนเนี่ยบางทีเราเกิดมาเนี่ยเราเข้าใจมาตลอดเลยว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำเราเป็นเหยื่อแล้วก็เราเกิดมาเพื่อที่แบบ เรียกว่าไงอะทางพุทธเขาเรียกชดใช้กรรมใช่ไหมแล้วก็เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เราเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นอยู่แบบนี้แล้วจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เราจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็นได้ ผมก็เคยเข้าใจแบบนี้มาตลอดนะ เข้าใจว่า เราทุกคนโดนกำหนดมาหมดแล้ว แต่เชื่อไหมว่าสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนวัน ที่เปลี่ยนมากที่สุดก็คือวันที่ผมมารู้จักการฝึกสติเนี่ยแหละ การที่ผมได้มีสิทธิ์รู้ได้ได้ได้รู้จักกับตัวเองจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าตัวตนภายในหรือเขาเรียกว่าจิตวิญญาณใช่ไหมเข้าถึงความรัก ซึ่งก็คือความความรักในตัวเองนั่นแหละ มันทำให้เราเห็นมุมมองต่างๆว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันมีความแบบ pop up ขึ้นมานะในวันที่เราแบบเข้าถึงสภาวะสภาวะนึงแล้วกันมันมีเหมือน pop up ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย เราเป็นผู้เลือก เราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแล้วโชคชะตาทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในมันอยู่ในมือของเรา อันนี้คือเรื่องจริงแล้วไม่ใช่โลกสวยนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงรู้สึกแบบนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมรู้สึกก่อนนะ ผมเชื่อว่า เราทุกคนจะมีสภาวะนี้อยู่แล้วกันอ่ะเราบอกเมื่อวานผมคุยเรื่องของความรักในตัวเองนะการนั่งสมาธิแล้วก็อาจจะเข้าไปสู่จุดหนึ่งซึ่งจุดเนี้ย มันเป็นจุดที่เกิดความเข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองแล้วก็รักในตัวเองเข้าถึงความรักแล้วกันความรักที่เขาบอกว่าเป็นพื้นฐานของจิตวิญญาณภายในตัวเราเนี่ยนะครับ วันนั้นผมรู้สึกก่อนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอิสระนะแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ย เรา เรามีเรามีอำนาจแล้วกันเรามีอำนาจในการเลือกสิ่งต่างๆภายใต้ความรู้สึกนึกคิดของเรา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าจากเดิมที่เราเป็นคนที่แบบขี้กลัวขี้กังวลแล้วก็เป็นคนที่เหมือนอยู่ภายใต้บางสิ่งบางอย่างเหมือนกดทับเราอยู่มันเหมือนให้เราเปิดออกเปิดออกคือเรารู้สึกว่าแบบไอ้ความกลัวที่เคยทำร้ายเราทั้งหมดอ่ะมันหายไปแล้วเราได้รู้สึกจริงๆว่าครั้งเนี้ยเราเป็นอิสระ แล้วเราสามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ขอบเขตของเรามันรู้สึกถึงพลังงานอะพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลัง แล้วพลังเนี่ยเป็นพลังที่ รู้สึกว่ามันมากมายอ่ามหาศาลเลยเข้ามาถึงตัวแล้วรู้สึกว่าแบบความกลัวต่างๆมันลดหายไป นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสภาวะผมเชื่อว่ามันคือสภาวะที่เราเข้าถึงเข้าถึง ความรักในตัวเองแล้วกันอ่ะขออธิบายแบบนี้นะ พอเราเข้าถึงตรงนี้เสร็จเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจคำว่า free will free will ก็คือ เรามีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของเรา นะครับ พอผมเข้าใจสภาวะตรงนี้ปุ๊บผมก็มาหาสาเหตุ ว่าทำไมไอ้คำว่า free will เนี่ยตรงเนี้ยแล้วผมก็ไปศึกษานะในตามโซเชียลช่วงนั้นช่วงนั้นก็คือกำลังมาแรงนะ ประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วก็ไปติดตามดู free will คืออะไรนะไปดูซิว่าความรักคืออะไรการที่มาเป็นแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ยังไง อ่าเราก็เลยมาหาสาเหตุย้อนกลับมาว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ได้จากเดิมที่มันเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ผมก็ค้นไปค้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตมา มันก็เกิดสิ่งที่เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะนะ เพราะผมเป็นคนที่เวลาสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องสภาวะ ผมก็จะหาคำตอบในตัวเอง จนสุดท้ายมันก็ไปเชื่อมต่อมาจนได้นะ ผมได้คำตอบว่า ไม่ว่าจะเป็นในทางพุทธนะที่เราบอกว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเนี่ย ล่าสุดที่ผมศึกษาของแนวทางพระอาจารย์ต้นนะ คือผมมาแอนตี้คำนี้มาตลอดนะสัตว์เอ่อเขาเรียกว่าเราเกิดมาชดใช้กรรม แล้วก็ คำเนี้ยมันเป็นคำที่ให้ความหมายว่าจริงๆแล้วอะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ และหลายๆคนบางทีเข้าไปตีความผิด ซึ่งในความเป็นจริงนะ พระอาจารย์ต้นท่านก็บอกว่า แม้จะเป็นกฎแห่งกรรมเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็กรรมที่ให้ผลหนักที่สุดนะ คือกรรมในปัจจุบัน ไม่ใช่กรรมในอดีตนะ คือกรรมในปัจจุบันเนี่ยให้ผลรุนแรงที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าคุณดำเนินมาตามเส้นทางของความยกตัวอย่างความทุกข์ ความดาว ความเศร้าหมองในชีวิต สิ่งต่างๆที่แสดงผลกับคุณน่ะ มันก็จะเป็นแบบ ที่เอาสิ่งที่ไม่ดีมาแสดงผลกับคุณก่อน กรรมเก่ากรรมไม่ดีอะไรมาเงี้ย แต่หากคุณน่ะสามารถสร้างกุศลขึ้นมาได้ในชีวิตชีวิตในปัจจุบัน สิ่งต่างๆเนี่ย คือกรรมตรงเนี้ยมันไม่ได้หักล้างออกไปนะ คือถูกต้อง กรรมที่ไม่ดีอ่ะก็จะยังอยู่ เพียงแต่ จะ มีอยู่สองประเด็นคือให้ผล เบาบางลงตามเหตุและปัจจัยกับสอง ยังไม่แสดงผลถึงคุณ ทีเนี้ย ที่ผมบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกเองได้คือเราสามารถเลือกปัจจุบันตรงนี้ได้ นะครับ แล้วผมก็ได้พิสูจน์กับตัวเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่าเฮ้ย ไอการที่เราเนี่ยเป็นคนที่จมทุกข์ทนทรมานเศร้าหมองอยู่กับชีวิตเนี่ยชีวิตไม่ดีจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงที่แบบผมสัมผัสกับตัวเองมาแล้วเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้จริงๆอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อเรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับโชคชะตาไม่ชอบเราอ่ะ โชคชะตารังเกียจเราอ่ะเจออะไรก็ไม่ดีเจออะไรก็ไม่สมหวังเจออะไรก็เลวร้ายเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด จนผมทำให้ผมแบบพอมาฝึกถึงจุดนึงแล้วเข้าใจตรงเนี้ยมันเกิดความรักความเข้าใจใช่ไหมในตัวเองอะไรเงี้ยเกิดความรักแล้วก็เราใช้ใช้ความรู้สึกตรงเนี้ยใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยไปคือสภาวะพอมันเปลี่ยนอ่ะมันเกิดความเข้าใจพอเกิดความเข้าใจมันพลิก มันพลิกคือแบบว่า คือเข้าใจคำว่าพอเราตื่นในเรื่องในเรื่องเรื่องนึงอายกตัวอย่างตื่นในเรื่องของความรักแล้วกันพอเราตื่นในเรื่องนี้แล้วเรากลับไปไม่ตื่นไม่ได้แล้วคือพอมันเข้าใจแล้วมันกลับไปไม่เข้าใจไม่ได้แล้วคือมันเข้าใจไปแล้วเหมือนคนขับรถเป็นอ่ะอยู่ดีๆจะให้กลับไปขับรถไม่เป็นทำไม่ได้แล้วพอพอสถานะตรงสิ่งนี้มันเปลี่ยนอ่ะมุมมองมันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ ความรู้สึกเปลี่ยนจากเดิมที่เราเป็นคนแบบจมทุกข์ เศร้ากลัวนู่นนี่นั่น เรามีความสุขมากขึ้นความสุขก็คือว่าเรามองเห็นโลกในมุมมองที่เปลี่ยนไปมองเห็นด้วยการเข้าถึงความรักมากขึ้นความเมตตาความศรัทธาความเชื่อมั่นอะไรเงี้ย แล้วพอเป็นแบบนั้นน่ะ เราจะรู้สึกจากภายในเลยว่าเราเลือกได้ พอเราเลือกได้เสร็จปุ๊บ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นน่ะ และเราตัดสินใจอะ มันเป็นไปตามที่เราคิด แล้วก็เรารู้สึกจริงๆ นะครับ สิ่งเหล่าเนี้ย มันทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นว่า แม้สิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาแล้วประกอบกับการเรียนรู้จนถึงปัจจุบันนะ สิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาแล้วมันไม่ดีอะ เราก็รู้ว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดีเต็มตัวเราไปหมดใช่ไหม แต่ผมเชื่อเลยว่า หากเราสามารถที่จะ สามารถที่จะรู้สึกดีในปัจจุบันได้ สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันจะยังไม่แสดงผล ซึ่งเป็นอย่างนี้จริงๆ คือนอกจากตัวผมนะ เพื่อนๆที่มาฝึกในกลุ่มอ่ะ คือก็เป็นแบบนี้หมด เราเห็นเลยว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆ จากการที่เราแค่รู้สึกดีเอง ดังนั้นผมถามนะ ว่าการที่เรารู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีเนี่ย ใครเป็นคนเลือก เรา เราเป็นคนเลือก แต่หากวันนี้เราไม่มีสติ เราไม่เคยฝึกสมาธิให้มีสติ หรือเข้าถึงความเข้าใจต่างๆในชีวิตเลยอ่ะ เราคือผู้ถูกเลือก เพราะอะไร เพราะเราไม่มีสติอ่ะ ใครกระทบอะไรมา เราก็เป็นไปตามธาตุขันธ์ของเราอ่ะ กระทบอะไรมาก็รู้สึกอย่างนั้น กระทบอะไรมาก็คิดอย่างนั้น กระทบอะไรมาก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัยที่เราได้สร้างมา ตัวตนที่เราได้เคยเป็นมา ตามอัตตาต่างๆที่เราเป็นมาตลอดอ่ะ ดังนั้นวันเนี้ยหากคุณแม้สติคุณยังไม่สามารถที่จะฝึกได้อะ มันไม่มีทางที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้เลย ดังนั้นคุณจะเห็นว่าเวลาคนที่เขาฝึกมาเนี่ย แล้วเข้าถึง ความรู้สึกอะนะ แม้จะเป็นในเชิงของแบบ อ่ะ ในจิตวิญญาณ ในความรักอะไรเงี้ย มุมมองเขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบพลิกเลยอะ แล้วทำจะทำเขาจะรู้ตัวด้วยตัวเองว่าจริงๆแล้วอะ เขาไม่ใช่ผู้เลือกแล้ว เอ้ย เขาไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแล้ว เขาเป็นผู้เลือก เป็นเจ้าของของชีวิตหรือชะตาชีวิตของตัวเอง นะครับ พอเราสามารถที่จะมีสติได้อะ เราจะสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะรู้สึกแบบนี้ที่จะเป็นทุกข์อะ หรือเราจะรู้สึกที่จะไม่เป็นทุกข์ คือรู้สึกไม่เป็นทุกข์ไม่ได้หมายความว่าทุกข์ไม่เกิดนะ แต่หมายถึงว่าทุกข์เกิด แต่เราจะไม่ได้จมทุกข์ต่อไปแล้วกลับมาอยู่ในปัจจุบัน สามารถกลับมามีความสุขได้ คือไม่ทุกข์ในทุกข์มาก ไม่ทุกข์ให้เพิ่มจากทุกข์ที่มีอยู่ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีสติย่อมมี option เสมอ option คือ สิ่งต่างๆเข้ามากระทบเป็นทุกข์ เราเลือกได้ว่าเราจะหยุดทุกข์ หรือเราจะทุกข์ต่อ หรือเราจะทำอะไรจากนี้ พอเขารู้ว่าเขามี option ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ เขาขยับจากความเป็นผู้ถูกเลือกเป็นผู้เลือกทันที ก็เลือกได้อะ เลือกได้ว่าจะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์ในตอนเนี้ย คือความสุขและทุกข์เนี่ย คนมีสติจะรู้ว่าเราเลือกได้ คนมีสติแล้วฝึกมาจะไม่มีคำพูดที่ว่าฉันก็เป็นแบบนี้ เพราะเขารู้ดีว่าคนที่ฝึกสติจะรู้ดีว่าคำว่าฉันเป็นแบบเนี้ยเกิดจากการที่เราไม่รู้ตัวเอง เราไม่เคยทำความรู้จักกับตัวเอง และเราไม่เคยมองตัวเองตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราเนี่ยเรายึดไปเองทั้งนั้นไม่ได้มีความเป็นตัวเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันคือสภาวะที่แสดงผลจากอดีตที่เราสร้างมาแค่นั้นเอง พอเข้าใจไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราเลือกได้ว่าเราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีถูกไหม เรามีสติเราฉลาดพอที่จะเลือกในฝั่งที่เรารู้สึกดีอยู่แล้ว และเมื่อเรารู้สึกดี ผมถามนะ ย้อนกลับไปในส่วนที่ผมบอกว่ากรรมดีจะส่งผลในตอนที่คนรู้สึกดี กรรมไม่ดีจะส่งผลตอนที่คนรู้สึกไม่ดี ถ้าสองสิ่งเนี้ยเป็นจริงดังว่า นั่นหมายถึงว่าคุณเลือกได้ว่าจะรู้สึกดีและรับสิ่งที่ดีก่อน แล้วตัดความรู้สึกไม่ดีแล้วเพื่อที่จะไม่ต้องรับสิ่งไม่ดีออก ไม่ ไม่ดีก่อน นั่นก็คือความรู้สึกให้ของคุณให้อยู่ในข่ายของความเป็นบุญน่ะ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นความรู้สึกดี เป็นความคิดที่เป็นจิตเป็นกุศลน่ะนะครับ ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใคร ดูแลตัวเองอย่างดี อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตทางโลกให้เต็มที่ ให้มีความสุข ไม่ได้นั่งเศร้าหมองทุกข์ใจให้ ให้อะไรอะ ให้ชีวิตมันแย่ลงไปวันๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับ ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าคำว่าสติเนี่ยสำคัญ ถูกไหม เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ตอบคำถามไหมครับ <laughs> เดี๋ยวขอย้อนไปดูหน่อยนะครับ ว่าเผื่อเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า ขอบคุณมากครับ ผมจะได้หายสงสัยว่าไม่ได้คิดไปเองคนเดียว อ่า โอเค แสดงว่าผมตอบคำถามได้พอเข้าใจเนาะ ครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เราก็มีเรื่องพูดคุยกันเพิ่มขึ้น จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของ ถ้าจะคุยเรื่องของความรักอะเนอะ ความรัก ความรักอะ ความรักที่ ที่เป็นในเชิงของ อ่ะ สายจิตวิญญาณ สายอะไรเงี้ย มันก็มีความมหัศจรรย์ในตัวเองเยอะเหมือนกันนะ นะ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นสายต่างๆไง คือมันมีหลายสายถูกไหม เราจะคุยเรื่องสายไหนอะ สายของความรักก็โอเค เราคุยกันเรื่องของทางโลกนะ ถ้าเราอยากจะไปทางหลุดพ้นก็ต้องอีกสายหนึ่งนะครับ